สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เผย ตำรวจชั้นผู้น้อย ไม่กล้าร้องเรียน กรณีถูกอมเบี้ยเลี้ยงช่วงโควิด หวั่นเจอปัญหา จากกรณีที่พลตำรวจโทยิ่งยศ เทพจำนงค์ รองผบช.ภ.2 ฐานะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ออกมาเปิดเผย ถึงกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลตำรวจชั้นผู้น้อย ถูกอมเบี้ยเลี้ยง ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงโควิด-19 หลายพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาค 8 มีกระแสข่าวออกมาว่าตำรวจชั้นผู้น้อย ถูกอมเบี้ยเลี้ยงช่วงโควิด-19 มากที่สุดกว่าภาคอื่นๆนั้น สำหรับในพื้นที่จังหวัดกระบี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงโควิด-19 พื้นที่ของจังหวัดกระบี่ ทางพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิตติบดีประวิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ได้ประกาศให้มีการล็อกดาวน์ทั้งจังหวัด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆ ต้องปฏิบัติหน้าที่กันอย่างหนักตลอด 24 ชั่วโมง แหล่งข่าวเปิดเผยว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้แต่ยังมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการฝ่ายอื่นๆก็เช่นเดียวกันที่ถูกอมเบี้ยเลี้ยงแต่ที่ไม่เป็นข่าวสืบเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นๆไม่กล้าที่จะร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชาเพราะกลัวจะมีปัญหาต่อการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งในเรื่องนี้นั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยต้องการที่จะให้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ละเอียดด้วยตัวเองจะดีกว่ารอการร้องเรียนจากตำรวจชั้นผู้น้อยเพราะในความเป็นจริงแล้วการอมเบี้ยเลี้ยงช่วงโควิด-19 เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นถ้าตรวจสอบกันให้ลึกๆจะได้อะไรที่มากกว่านี้หน่วยงานอื่นๆก็เกิดขึ้นในลักษณะนี้เช่นเดียวกันแต่ในสภาพที่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยไม่มีใครที่จะกล้าร้องเรียนเรื่องนี้ในทางที่ดีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีน่าจะมีคำสั่งให้มีการตรวจสอบน่าจะดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ